เผยโฉมอิงฟ้าสาวลุคผมสั้น หน้าเด็กแถมสวยเป๊ะปังไม่จกตา เพิ่งเคลียร์ดราม่าจบไปหมาดๆสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ที่เธอออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตา และเคลียร์ใจกับบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่แฟนคลับหลายคนต่างส่งกำลังใจให้พวกเขาจำนวนมาก ซึ่งเรื่องราวของสาวอิงฟ้ายังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดเธอทำแฟนคลับทั่วเอเชียฮือฮาอีกครั้งกับลุคใหม่สุดน่ารัก เป็นสาวผมสั้นเลยติ่งหูมานิดเดียว ที่โพสต์ลงอินสตาแกรม @ฟ้า_อิงฟ้า8 พร้อมแคปชั่นความล้มเหลวมันลุกขึ้นมาใหม่ได้แข็งแรงได้ใหม่เสมอ เหมือนกับผิวต่อให้เสียมากแค่ไหน ก็ฟื้นฟูได้แข็งแรงเสมอ ถ้าตัวช่วยดีทำเอาแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาชมสนั่นไอจีแม้จะไม่คุ้นกับทรงผมนี้ลุคนี้ แต่บอกเลยค่ะว่าสวยและหน้าเด็กมากๆ แม้กระทั่งจุ๋ยวรัทยาคอมเมนต์ว่าสวยตะโกนค่ะ เด็กอ่ะ วันทำงานกับแบรนด์พี่น้องเต็มที่และตั้งใจมาก ขอบคุณนะคะดีเจพุฒคอมเมนต์ว่าสวยมากน้อง และซันนี่เบิร์นคอมเมนต์ว่า beautiful สู้ๆครับผมเป็นต้น